สวัสดีครับ วันนี้ร้าน BB SHOP 34 นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาชมสีที่เข้ามาใหม่ของซามูไรในปี 2024 นี้นะครับ ในปี 2024 นี้ก็สีซามูไรเข้ามาหลายเฉดนะครับ แต่เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูก่อน 5 เฉดนะครับ จะมีเฉดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ หลังจากที่จะทำการพ่นสีให้เพื่อนๆชมเนี่ย เราก็ต้องทำการพ่นรองพื้นก่อน ก่อนที่จะพ่นรองพื้นก็ เขย่าสีให้ดีก่อนพ่นนะครับ การเขย่าสีก็จะช่วยให้ป้องกันไม่ให้สีตันได้นะครับ และเราก็ทำการพ่นรองพื้นก่อน โดย 5 เฉดที่จะพ่นให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็จะมีรองพื้นที่ต้องพ่นสีบอลนะครับ ทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ แล้วก็จะมี 1 ชิ้นที่รองพื้นสีขาวนะครับ สีขาวที่ผมใช้ผมอาจจะ ใช้แบบใส่กานะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเปิดสเปรย์นะครับ การพ่นรองพื้นก็ต้องพ่นให้สม่ำเสมอนะครับ มันจะพ่นรองพื้นให้บางๆไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้การพ่นสีเราทำงานยากแล้วก็สีออกมาไม่ดีนะครับ เมื่อเราพ่นสีรองพื้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที แล้วเราก็จะมาทำการพ่นสีจริงในเฉดสีแรกนะครับ สีทุกตัวนะครับ ที่เป็นแบบสเปรย์เนี่ย เราควรจะทำการเขย่าก่อนนะครับ สีตัวนี้จะเป็นสีเทาอ่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จากที่ผมพ่นเนี่ยก็จะกบตัวง่ายนะครับ พ่นรอบแรกก็ กบตัวง่ายเนียนสวยเลยนะครับ แต่การพ่นสีเนี่ยผมจะพ่นทั้งหมด 2 รอบนะครับ การพ่นรอบแรกก็พ่นให้ทั่วพอนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที แล้วเดี๋ยวเราค่อยพ่นรอบ 2 กันนะครับ มาดูเฉดที่ 2 กันนะครับ แต่ก่อนที่จะมาดูชมสีเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการเปิดสีสเปรย์ซามูไรนะครับ เราควรจะกดตรงช่วงที่ผมชี้นะครับ บีบ มันจะเปิดง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆงัดนะครับ มันก็จะมีโอกาสทำให้จุก หักได้นะครับ ซามูไรเขาจะมีจุดที่จะต้องบีบฝาเพื่อให้ฝามันเด้งออกมาอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เคยเจอเคสที่พ่นเปิดฝาไม่ได้นะครับ แล้วก็ไปงัดแล้วจนจุกมันหักนะครับ ก็ให้เปลี่ยนมาเปิดโดยการบีบฝานะครับ มันจะทำให้ฝาเปิดออกง่าย แล้วก็ไม่ทำให้จุกมันหักนะครับ ต่อมาเรามาชมเฉดที่ 2 ต่อนะครับ เป็น เทาเมทัลลิก ก็จะมีเกล็ดสวยนะครับ ตัวนี้ก็ยังจัดว่าพ่นกบตัวง่ายครับ รอบแรกอาจจะมีจ้ำนิดๆนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราพ่นรอบแรกให้สม่ำเสมอให้ทั่วไปก่อน ต่อมาเฉดที่3นะครับ ก่อนเราจะพ่นใส่ชิ้นงานเนี่ยเราก็ควรจะพ่นทิ้งเพื่อดูสีก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พ่นผิดสีผิดเบอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงิน ตัวนี้เนี่ยก็จะแนะนำ อย่าพ่นอัดเปียกมากนะครับ เพราะถ้าเกิดพ่นอัดมากเนี่ยมันก็จะออกดำๆนะครับ ส่วนเฉดต่อไปตัวนี้ก็จะเป็น มีเมทัลลิกครับ จะออกอมเขียวๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็พ่นกบตัวง่าย สีใหม่ที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีที่กบตัวง่ายนะครับ จะเน้นมีประกายระยิบระยับสวยงามครับ ส่วนเฉดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเฉด เป็นน้ำเงินกลมเข้มๆนะครับ ในการพ่นรอบแรกเนี่ยก็จะ พ่นพอเป็นจ้ำๆแบบนี้ก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดเราพ่นอัดให้มันสม่ำเสมอไปเนี่ยสีมันอาจจะลายแล้วก็อาจจะดำได้นะครับ มันจะมี2เฉดที่ พ่น อย่าอัดนิดนึงนะครับ อันนี้คือรอบแรกนะครับ สังเกตว่าสีเนี่ยก็ยังจะไม่สม่ำเสมอยังไม่ทั่วนะครับ ยังเป็นจ้ำอยู่ ก็สังเกตว่าจะมีสีน้ำเงินกับสีน้ำเงินเข้ม2เฉดเนี่ยครับที่ จะเป็นจ้ำเยอะหน่อยนะครับ จะพ่นยากกว่า3เฉด นิดนึงนะครับ ต่อมาเรามาพ่นรอบที่2นะครับ สังเกตว่าการพ่นชิ้นงานเนี่ยผมจะ เก็บพ่นขอบงานก่อน แล้วก็ค่อยพ่นหน้าเต็มของชิ้นงานนะครับ เราก็พ่นแบบนี้ครับ ผมก็จะ สปีดคลิปนะครับ เพราะการพ่นก็จะเหมือนคลิป การพ่นรอบแรกนะครับ แต่แค่ว่ารอบ2เนี่ยเราพ่นอาจจะพ่นให้ สีสม่ำเสมอนะครับ เนี่ยครับพอเรา ทิ้งเซตช่วงรอบแรกเสร็จเนี่ยพอเราพ่นรอบ2เนี่ยมันก็จะพ่นง่ายแล้วก็สม่ำเสมอครับ เราต้องใจเย็นๆครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใจร้อนให้พ่นให้มันกบตัวดีเนี่ยมันอาจจะทำให้งานออกมาไม่สวยนะครับ สีดำหรือมัน เข้มไปนะครับ เนี่ยครับตัวเนี้ยถ้าเกิดเราอัดมากเนี่ยมันจะดำ เราต้องค่อยๆพ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะอมเขียวๆนิดๆนะครับ ก็สวยอีกแบบนะครับ มันจะเข้มกว่าเขียวเนยนิดนึง ส่วนชิ้นนี้จะเป็นน้ำเงินกลมมีประกายนะครับ ตัวนี้ก็สวยไปอีกแบบ พอเราพ่น 5 เฉดครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ทิ้งให้แห้งสนิท สีเทาอ่อนเนี่ยมันจะจริงๆแล้วเนื้อสีมันจะเป็นด้านนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เงาก็เคลือบแลกเกอร์ทับหน้า หรือถ้าเกิดอยากให้ด้านก็ไม่ต้องเคลือบก็ได้หรือเคลือบด้านเอานะครับ เพื่อปกป้องชั้นสีจริงนะครับ ส่วนเฉดที่2เนี่ยก็จะเป็นเทาอมฟ้านะครับ จะมีประกายสวยงาม ชิ้นที่3ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สังเกตว่าเนี่ยน้ำเงินครับ ถ้าเกิดว่าเราพ่นชั้นรอบที่สวยเนี่ยมันก็จะไม่ดำนะครับ ส่วนชิ้นที่4ก็จะเป็นสีออก เข้มกว่าเขียวเนยนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็สวยครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็เป็นน้ำเงินกลมประกายนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเคลือบแลกเกอร์ ในตอนนี้เนี่ยผมก็จะใช้แลกเกอร์ที่เหลือจากพ่นงานนะครับ อันนี้แลกเกอร์ที่ผมผสมเหลือก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ โดยใช้แลกเกอร์เซรามิกนะครับ กันน้ำมันเบรก กันน้ำมันเบนซินนะครับ แล้วก็กันสารเคมีนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลย ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาพ่นโมเดล เพื่อนๆที่อยากจะทราบเบอร์สีหรือ ความเงาของแลกเกอร์ตัวนี้เนี่ย ก็สามารถมาดูได้ที่หน้าร้านนะครับ จากนั้นเราก็ทำการพ่นแลกเกอร์ 2K นะครับ เราก็จะพ่น2รอบครับ รอบแรกนี่เป็นการพ่น ให้ได้ความเงาพอตึงผิว สัก 60-70% นะครับ โดยการนี้ครับสังเกตดูหน้าสีที่ผมพ่นแต่ละหน้าเนี่ยผมก็จะแค่สะบัดไปกลับแค่นั้น แล้วก็ เปลี่ยนหน้าในการพ่น เพราะถ้าเกิดเราสะบัดบ่อยเนี่ยมันจะทำให้การพ่นมันจะหนาไปนะครับ มันอาจจะเกิดการเดือดการไหล ได้นะครับ สังเกตดูว่าผมก็จะสังเกตเอาพอตึงผิวนะครับ ยังไม่ต้องฉ่ำอะไรมากนะครับ การ ที่เราพ่นแลกเกอร์เนี่ยมันก็จะทำให้เฉดสีดูชัดขึ้นนะครับ มิติเม็ดประกายก็จะเด่นขึ้นนะครับ เนี่ยครับการสะบัดมือผมแล้วก็ม่านสีที่ทับกันเนี่ยผมก็จะพ่นประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูไปเพลินๆนะครับ การพ่นแลกเกอร์ แล้วก็ เพื่อนๆก็จะได้สังเกตการพ่นชิ้นงานว่าควรเริ่มพ่นยังไงนะครับ แล้วก็การดูน้ำแลกเกอร์เนี่ยครับที่ผมเอาดูใกล้ๆเนี่ยก็คือให้ได้ความตึงผิวประมาณนี้ครับ เอาพอเส้นหลอดไฟเนี่ยพอตึงๆนะครับ เอาพอตึงผิว แบบนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้สังเกตการสะบัดมือการเริ่มพ่น เอาไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ จะได้เริ่มพ่น ได้อย่าง สวยงามแล้วก็ไม่ผิดพลาดนะครับ นี่ครับสังเกตผมก็ค่อยๆ ทับม่านสีประมาณนี้นะครับ แต่ละหน้าสีเนี่ยผมก็จะแค่ สะบัดมือไปแล้วก็กลับ ผมจะไม่ไปกลับไปกลับหลายๆรอบนะครับ เดี๋ยวมันจะอาจจะทำให้สีเดือดแลกเกอร์เดือดหรือแลกเกอร์ไหลได้ครับ เราพ่นไปด้วยแล้วก็ สายตาก็ดูน้ำแลกเกอร์เนี่ยครับ ดูตรงหลอดไฟที่เป็นเส้นๆนะครับ เอาพอตึงผิวครับ สังเกตดูนะครับ ผมสะบัดไปกลับแล้วก็เปลี่ยนหน้าเลย ไปกลับแล้วก็เปลี่ยนหน้า แล้วก็หน้าบนก็ทับเที่ยว แบบนี้เลยนะครับ การพ่นหนามันไม่ได้ช่วยให้แลกเกอร์มันเงานะครับ มันยิ่งทำให้เราต้องแก้งาน เช่นเป็นผิวส้มเยอะ หรือเดือด หรือไหล มันจะไม่ได้ทำให้เงาขึ้นเลยนะครับ เราควรจะพ่นให้พอดีพอดีนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือรอบแรกของผมก็เอาพอตึงผิวประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็ทิ้งรอบแรกให้ประมาณ 5-10 นาที หรือ 10 นาที 15 นาที แล้วแต่ครับ แล้วแต่การสะบัดมือของเราหรือตามประเภทแลกเกอร์ของเรา พอเราดูแล้ว เหมาะที่จะพ่นรอบ2แล้วเราก็พ่นรอบ2พ่นแบบเดิมเลยครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ให้ดูแบบโฟกัสมากๆ เพราะว่า มันก็เหมือนกับการพ่นรอบแรกครับ พอพ่นรอบ2เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทิ้งให้แห้งสนิทครับ การแห้งตัวของแลกเกอร์ก็จะอยู่ที่ประเภทของแลกเกอร์นะครับ แล้วก็แต่ละโรงงานแต่ละแบรนด์ ที่เขาทำมาแต่ละรุ่นนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จผมก็ทิ้งไว้ประมาณ อันนี้คือข้ามคืนแล้วนะครับ วันต่อมาผมก็เอามาวางหน้าร้านเตรียมเอามา ถ่ายงานแล้วก็แขวนงานให้เพื่อนๆชมเวลาลูกค้าหรือเพื่อนๆเนี่ยมาซื้อสีที่ร้านผมเนี่ย ผมก็จะมีชิ้นงานที่ผมพ่นเองนะครับ บางส่วนยังไม่ได้ทุกเฉดผมก็พยายามพ่นให้มันครบนะครับ ชิ้นที่เพื่อนๆเห็นทั้งหมดนี้ก็คือเป็นชิ้นที่ทางเราได้พ่นเองนะครับทำให้ผมทราบ ว่าสีแต่ละตัวเนี่ย การพ่นเป็นยังไงยากง่ายแค่ไหนรองพื้นเฉดอะไรแล้วก็เฉดไหนที่ พ่น ยากพ่นง่ายอะไรผมก็จะแนะนำเพื่อนๆหมดเลยที่เพื่อนๆมาซื้อสีร้านเรานะครับ เพื่อนๆจึงไม่ต้องกังวลนะครับว่าร้านเราเนี่ย สามารถให้ข้อมูลลูกค้าอย่างถูกต้องแล้วก็ชัดเจนแน่นอนนะครับ เพราะเราเป็นคนพ่นเองนะครับ อันนี้คือแลกเกอร์แห้งตัวแล้วนะครับก็ได้ความเงาตัวนี้ของแลกเกอร์ 2K เซรามิกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะให้เพื่อนๆชมการพ่นแลกเกอร์ซามูไรนะครับก็ ให้เพื่อนๆดูทั้งแบบพ่นกาวและพ่นสเปรย์ให้เพื่อนๆชมเลย แต่วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ